ได้หญ้ามาอีกแล้วจ้ามื้อนี้วันจันทร์นี่ค่ะกลับจากกรุงเทพกรุงไทยแล้วมื้อนี้สิไปขายลอตเตอรี่แล้วเด้อมื้อนี้เอาหญ้ามาให้งัวกินก่อนงัวท้องนี่รอคอยมาเอามาล่ามเลี้ยงเองอยู่เกือบเดือนกว่าแล้วนี่ <laughs> เดือนกว่าแล้วยังบ่ออกลูกสองเดือนแล้วแหละนี่ตั้งแต่เดือนมกราแต่ก่อนปีใหม่เอามาแต่ก่อนปีใหม่มาอยู่ก็ยังบ่ทันออกลูกอยู่จ้าจักว่านับผิดจักว่างัวท้องด้นจักว่าลืมหลงอิหยังบ่รู้แต่ก็ท้องแน่ๆเลยแต่ว่าทันออกจ้ะ ถ้าเบิ่งอยู่เป็นจั่งใดจั่งมันบ่ทันออกจักเทื่อเอามาไว้นี่ไว้ให้ป้าเลาเบิ่งให้ก็สิออกไปขายของอยู่กับยายให้อยู่กับยายงัวป้าเลามาเฝ้ายายเลาก็สิได้เบิ่งงัวให้นำ <laughs> โอ้ยเนาะเป๋เอากินหญ้ามื้อนี้เกี่ยวบ่ได้หลายดอกเพราะว่าเกี่ยวมาหลายหลายเพิ่นก็กินแหน่บ่หมดแหน่บ่หมดแหน่มื้อนี้เอามาน้อยน้อยเลยให้เพิ่นได้กินแหน่เอาส่ำนี้ก่อนมื้อนี้ซุมื้อเกี่ยวมาพูนโลดแล้วก็กินบ่หมดเป็นแห้งไปเลยแข็งบ่กินโอ้โอ้เกี่ยวลืมแม่เกลืมเอาเกี่ยวออกตั่วลูกลูกล่ะไหนเกี่ยวอยู่ไหนไหนลูกไหนเกี่ยวมันก็ต้องอยู่นี่แหละมั้งเกี่ยวไหนไหนลูกไหนโอ้นี่ไงเกี่ยวโอ้งัวใส่งัวกินก็เกี่ยวนำบ่อันนี้เกี่ยวใส่งัวกินเกี่ยวนำบ่บ่เอาออกก็สิว่าหลงไปเลยอือกิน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 นี่ล่ะกินนี่ค่ะรูปร่างเพิ่น <laughs> รูปร่างเพิ่นถ่ายลงแล้วถ่ายลงแล้วแต่ถ่ายลงแล้วแต่ยังบ่ทันถึงเวลาเพิ่นเนาะบ่ถึงปีถึงเดือนเพิ่นก็บ่ออกแหล้ว <laughs> เอาข้าวหญ้ามาให้น้อยๆมื้อนี้เพราะว่าเอามาหลายกินก็เป็นแห้งๆก็เลยเกี่ยวทยอยเกี่ยวเทื่อละน้อยเอาให้มันกินก่อนฮะ
สิเอามันไว้หม้องใดบัดนี้
นี่แหละล่ามไว้นี่แหละมันอยู่ในร่มนี่แหละเดี๋ยวสิเอาเฟืองมาใส่รถไว้จักหน่อยบ่ใส่ก็บ่เป็นหยังอยู่นี่มันกินนี่มันเล็มแถวนี้แหละให้มันอยู่ในร่มเรือนนั่นหญ้าก็มาแต่บ่ค่อยกินว่ะข้าวโพดมันบ่ค่อยกินเดะใส่หัวอาหารใส่หั้
มันบ่เป็นตาแซ่บเว้ย บ่เป็น
มันบ่เออมันบ่เป็นตาแซ่บ
แห้งไปเลยจักแบบใด
ฮะ
เขาว่าแต่เศษไม้อิหยัง
<laughs> ข้าวโพดสับอย่างดีถุงละห้าสิบบาทพู้นเดะเว้ยแต่ว่าว่าเพิ่นท้องนี่ได้เลยเอามาให้กินมันให้มันกินหญ้าส่ำนี้ก็ไปก่อนเราบ่ได้เอามาหลายเอามาหลายแล้วมันกินบ่หมดมื้อแลงสิเกี่ยวให้มันใหม่เอามาหลายแล้วมันกินเลือกมันแบบมันแก่แหน่มันจั่งใดก็บ่กินมันหยำๆแหน่มันก็ถ้าน้อยน้อยเราก็กินหมดแล้ว
ยาแห้งเนาะ
ป้าเลยสิ
ว่าแต่อันนั้นออกมาสิเอาเป๋าตังฝากให้แจ้งว่าไปให้ตาลานเพิ่นลืมเป๋าตังเพิ่น
อ๋อ
เป๋าตังตังแต่บัตรพกบัตร
พกบัตรพกหยัง โอ้เอาไปให้อยู่ไส
เอาไว้ก็แจ้งวะ
โอ้ให้เพิ่นไปเอา
เออ
เพิ่นไปเอาอยู่อันนี้แจ่มเดี๋ยวนั้นก็มาว่านี่มันเท่าใดเจ็ดโมงเท่าใดล่ะ
ไผไผโตเตรียมของมาแล้วบ่
เราบ่ทันเตรียม ไปก่อนซั้นเดี๋ยวสิอันนั้น เดี๋ยวสิบ่ทันรถ เดี๋ยวไปเก็บเอาของก่อนเตรียมตัวไป ขายลอตเตอรี่กันจ้าเดี๋ยวบ่ทันหลานเดี๋ยวหลานมา หลานมาสิบ่ได้อันนั้นไปในเขามันยาก บ่มีรถขี่รถเองก็บ่ค่อยเป็น ต้องไปกับหลาน เดี๋ยวเขาจะมาแล้วมารับไปตลาดแล้วจ้า เดี๋ยวมองทางก่อนยังบ่ทันเห็นรถหลานมาดอก ใส่เสื้อผ้าก่อน ใส่เสื้อผ้าวันนี้ก็ออกจะหนาวอากาศเย็นเย็น หนาวค่ะนี่ บริเวณข้างบ้านก็สิเป็นวัดมีต้นไม้ร่มรื่น ฝั่งนี้ก็สิเป็นหมู่บ้าน นี่หมู่บ้าน จะสิเป็นหมู่บ้านเด้อจ้ะ เป็นหมู่บ้านแล้ว เอาพี่ๆไปแล้วบ่นี่ โอ้โหบ่แม่นโอ้บ่ รถขนส่งน้ำแข็ง ยังไม่มาหรอกเดี๋ยว ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เอฟ ซี เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ย่ามาภูผานี่เด้อจ้า สวัสดีจ้า อ่านี่แหละค่ะเข้าถึงบ้านแล้วจ้ะนี่สวัสดีจ้า